สวัสดีค่ะครูหลีค่ะ จากติวสอบราชการ by bsstutor ค่ะ การสอบกพปี หกหก เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะครูหลีจะมีวิธีการกรอกข้อมูลแล้วก็การสมัครสอบกพปี หกหก ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาว่าเขาเปิดสอบกันช่วงไหนมาแล้วจ้าอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นก่อนเลยนะคะ เราจะต้องกพเนี่ยเขาเปิดให้กรอกข้อมูลก่อนก่อนที่จะมีการเปิดรับสมัครสอบจริงๆนะคะ กรอกข้อมูลเนี่ยช่วงเวลาในการกรอกข้อมูลจะเป็นวันที่ หก ถึง ยี่สิบแปด มกราคมปี หกหก นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาการสมัครสอบเนี่ยจะเป็นวันที่ สามสิบ มกราคมจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็จะปิดก่อนหน้านั้นหากที่นั่งเต็มนะคะ เปิดสอบแบบสองเปิดสอบแบบ สอง แบบ แบบ Paper and Pencil แล้วก็แบบ e-exam ค่ะ เลือกสอบได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ สามารถกรอกข้อมูลล่วงหน้านะคะ ได้ช่องทางเว็บไซต์นี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปกรอกข้อมูล เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เมื่อเรากดคลิกเว็บนี้เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกไปที่การกรอกข้อมูลค่ะ ซึ่งเขาบอกแล้วนะว่าการกรอกข้อมูลไม่ใช่การสมัครสอบ เดี๋ยวบางคนคิดว่ากรอกข้อมูลเรียบร้อยคือการสมัครเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่นะจ๊ะ การกรอกข้อมูลไม่ใช่การสมัครสอบนะ จากนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายต่างๆ วัตถุประสงค์ ทำไมต้องกรอกข้อมูลก่อนนะคะ ครูสรุปให้ฟังง่ายๆละกัน การกรอกข้อมูลก่อนเนี่ย เพราะว่ากรอกข้อมูลมันเยอะมาก มันมีหลายส่วนค่ะ ถ้าเราอ่ะไปกรอกข้อมูลในวันที่สมัครจริงๆใช่ไหม เราอาจจะถ้าที่นั่งมันเต็ม คนแย่งกันสอบเยอะๆ เราไปนั่งมัวแต่กรอกข้อมูลเนี่ย เราอาจจะไม่ทันสมัครสอบ เขาก็เลยมีระยะเวลาให้กรอกข้อมูลรายละเอียดของแต่ละบุคคลก่อน เพื่อที่วันเวลาไปสอบจริงๆเนี่ยลดความหนาแน่น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ที่นั่งเร็วขึ้นนะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ คลิกเลขบัตรประชาชนของเราว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆเนาะว่าเราบัตรประชาชนเลขอะไรนะคะ แล้วก็คลิกรหัสเพื่อยืนยันค่ะเมื่อยืนยันตัวตนแล้วค่ะ ขั้นที่สองค่ะ เป็นการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษานะคะ โดยที่ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยจะมีให้ระบุระดับวุฒิในการที่จะสมัครสอบค่ะ แล้วก็ชื่อปริญญาที่เราได้รับนะคะ สาขาวิชาต่างๆ เรียนจบจากที่ไหน หรือว่ากำลังศึกษาอยู่สามารถกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนได้เลยนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษานะคะ จากนั้นค่ะจะเป็นอาชีพในปัจจุบัน แล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ค่ะ บุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉิน อันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นนะ จากนั้นขั้นที่สามค่ะ เป็นขั้นตอนตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วจะเหมือนเป็นหน้าสรุปข้อมูลของเราให้เราอ่านให้ครบนะคะ ว่าข้อมูลเหล่านี้ที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ถ้าเมื่อครบถ้วนถูกต้องแล้วนะคะ จะมาสรุปทีหลังค่ะ ว่าเลขบัตรประชาชนของเราคืออะไร ชื่อนามสกุลเราถูกต้องหรือไม่นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ดูดีๆค่ะ ระดับวุฒิในการที่จะใช้สมัครสอบนะคะกดบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะย้ำมาอีกทีค่ะว่าอันนี้เป็นการกรอกข้อมูลแต่ไม่ใช่การสมัครสอบนะคะ เดี๋ยวบางคนคิดว่าตัวเองสมัครสอบแล้ว อันนี้ยังไม่ใช่นะ อย่าลืมค่ะ สมัครสอบกพอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการแค่กรอกข้อมูลนะ การสมัครสอบเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ การสมัครสอบถ้าเราเลือกแบบ paper and pencil แล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถเลือกแบบ electronics หรือว่า e-exam ได้การสมัครสอบนี้จะเปิดในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี หกหก จนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะคะ แล้วก็จะปิดรับสมัครก่อนนะคะ หากที่นั่งเต็มแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลแล้วก็สนใจที่จะสมัครสอบในรอบนี้นะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะลิงก์เว็บไซต์ ลิงก์ ลิงก์นะคะ ทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ให้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ